สวัสดีค่ะ พบกับวิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องการประมวลผล ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องการประมวลผล อันดับแรกเรามารู้จักข้อมูลกันก่อนนะคะ ข้อมูลคือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่มีการรวบรวมไว้ เช่น ข้อมูลตัวอักขระหรือตัวอักษรนั่นเองค่ะ ข้อมูลรูปภาพค่ะ ข้อมูลตัวเลข ข้อมูลเสียง และข้อมูลอื่นๆ ลักษณะข้อมูลที่ดีค่ะ ข้อมูลที่ดีนั้นเนี่ยจะต้องมีความถูกต้อง เชื่อถือได้ มีความสมบูรณ์ครบถ้วนสามารถนำข้อมูลไปใช้งานได้ ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ มีความทันสมัยทำให้สามารถใช้ได้ทันที และมีความสอดคล้องกันของข้อมูลค่ะ ประโยชน์ของข้อมูล หนึ่ง ด้านการตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหา การทราบข้อมูลต่างๆ ทำให้ตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ สอง ด้านการติดต่อสื่อสาร เมื่ออยู่ในสังคม การติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นด้วยวิธีต่างๆ จะทำให้เรากับผู้อื่นเข้าใจในเรื่องต่างๆได้ตรงกัน สาม ด้านการเรียนหรือการทำงาน นำมาพัฒนาตนเองให้สามารถเรียนหนังสือหรือทำงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ด้านการพัฒนาชุมชนและสังคม เช่น เด็กในชุมชนที่ชอบเล่นกีฬาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เกิดจากการสร้างลานกีฬาขึ้นเป็นต้น เป็นไงคะ ประโยชน์ของข้อมูล เรามาดูการประมวลผลข้อมูลกันบ้างค่ะ เป็นนำข้อมูลที่มีอยู่เป็นจำนวนมากมาประมวลผลให้เป็นสารสนเทศก่อนนำมาใช้งาน ซึ่งการประมวลผลสามารถทำได้หลายวิธีค่ะ วิธีที่หนึ่ง การเปรียบเทียบข้อมูล สอง การเรียงลำดับข้อมูล สาม การจัดกลุ่มข้อมูล สี่ การแยกแยะข้อมูล ตัวอย่างเช่น ปูต้องการวิเคราะห์ข้อมูลน้ำหนักและส่วนสูงของนักเรียนชั้นป ห้า โดยการเปรียบเทียบข้อมูลกับเกณฑ์มาตรฐานว่านักเรียนคนใดมีน้ำหนักและส่วนสูงที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานค่ะ ดูจากตารางแสดงเกณฑ์มาตรฐานของน้ำหนักและส่วนสูงตามอายุนะคะ สามารถประมวลผลได้โดยการวิเคราะห์ การจัดกลุ่ม และก็การคำนวณค่ะ การประมวลผลไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย